เป็นเฮือจังบ่เสียสินค้า
สวัสดีนะครับผมส่องบ้าวอีสานพี่น้อง
คันศรัทธาพ่อแม่กล้าท่านไปแล้วกระโปรงท่านให้พุทธองค์บุญของแม่เลือดดำน้ำคำไว้กระบ่เศร้าดอกโยมพ่อแม่เด้อ
ข้าวม่วงนะพี่น้องเนาะ
เอาก็ขออัญเชิญยันเชิญ
ร้อยเอ็ด
เอา
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
มา
ได้มาทำบุญทำกุศลเด้อมีการ
เอารางวัล
ปิดทอง
เอารางวัล
ยอดจำปี
มา
ก่อนที่
พี่น้องทางไก่
ขึ้นประดิษฐานแต่ได้ยอดพระธาตุ
ขอนแก่น
จำลองเฮาเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อบูชาดอกไม้
ทั้ง คนอุดรศรีสะเกษ
เอาตอกดอกไม้ธูปเทียน
ตัวสารทิจังหวัดเลยกับมาพร้อมโอ้ยจะมันอ่อนซ่อนพี่น้องมากค่ะมา
เพื่อเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อสักการะบูชา
ผู้ยังไก่ไก่มากค่ะเลย
ดอกไม้ อิมินาสกาเลนะโยมพ่อโยมแม่ถวายธูปถวายเทียนดอกไม้
มาจกไหค่ะ 10 บาทเท่านั้นค่ะค่าจกไหนะคะเด้อจกไหทำบุญ10 บาท10บาทจกละ 10 บาทค่ะ
จุดธูปจุดเทียน บูชาและกับปิดทองหลวงปู่ทองมา
จกละ 10บาท
ก็ให้มีแต่ความสุข
เอาเชิญเลยค่ะเด้ อมาร่วมทำบุญน้ำกันมาร่วมทำบุญน้ำกันพี่น้องบ้านเฮา มีของรางวัลหลายสิ่งหลายอย่าง
ซอยดาว
จกไหได้รางวัลมาสั่นจกละ 10บาทค่ะมาเด้อ
ซอยดาวอยู่พี่
สำหรับ
เอาบุญงานประจำปีทางวัดป่าสักดารามทางวัดม่วงของเฮา
ผู้ที่ มาติด หรือว่าต่อยอด ผ้าป่า
อีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่
ก้อยฝ่าเด้อ
เอาอ่านหาเบาหน้าชาว
กสิขอแถมพรให้เป็นทำนอง
จะเฝ้าสั่งไข่มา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 จกไหสะกอนจก10บาทเท่านั้นค่ะ
สารพัดจะจักหน่อย
จก 10บาทค่ะ
เพราะเป็นหีดเป็นพ้องสะดอกเนาะ
ทำไมระบอีแม่ป้า มามามา10บาท10บาทค่ะจกละ10บาทนะคะ มาเร็วๆซอยค่ะซอยกันทำบุญค่ะของรางวัลหลายสิ่งหลายอย่างมากมายไกลกอง
นี่ นะ
จกไหเข้าไปพ่อรางวัลโลดนะคะจกไหมีรางวัล
โอ้เนาะเสียงเออสิได้เนาะบาดนี้นะมาเด้อ เสียงบ่ดีบ่ได้กินมะพร้าวได้เนาะ
เช่นค่ะทำบุญงานประจำปีงานปากน้ำพระธาตุพระธาตุพนมจำลอง
เสียงบ่ดี บ่ได้กินน้ำเพิ งนะ
เป็นประจำทุกปีนะคะเด้
เอา
อพี่น้องมาเอาบุญทุกปีค่ะเลย
คอยกระบุญไล่ซื้อเนาะ
ปีนี้ก็คือเก่าคือเดิม
ถึ
นี่แหละมาทำบุญน้ำกันโจกละ10 บาทค่ะโจกไหค่ะ
ง ในตอนนี้นะ
โจกไห10 บาทนะคะเด้อโจกไห
คุณแม่หวานพันในมาโมทนาน้อม
เอารางวัลค่ะกลับบ้านกลับซอง
เบิ่งในงานพี่น้อง
เป็นปัจจัยดอกลายบานเด
มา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 พ่อลุงแม่ป้ามาเร็วๆค่ะกระโดย
อ ผู้ที่หายากตามถึงแท้เราผู้ตายโนเมโน นะ สาธุเด้อ ขอให้เจ้าสุขยิ่งล้นนะ อันว่าโลคาไข้หวัดไข้ให้ไกลหายให้คอยสุขอยู่สร้างทางเจ้าอยู่สำบาย แม่เอ้ยแม่คัน เจ้าเลี้ยงควายดอนนั่นให้ เป็นโตเขาคำนา คันเจ้าเลี้ยงควายดำไม่เป็นโตดอกเขาแก้วคันเจ้าเลี้ยงใหญ่แล้วให้ขายได้ว่าค่า นะ ปากที่กูนึกอยู่ต้นในอ่อนดอกยังเป็นต้นนะเป่าในสางไอ้อันสางเดินละนอนเกิดเป็นคนมาแล้วไอ้ทั้งดอกไม้เมียบาดว่ารถเครื่องเมียงยังที่ได้ดอกเพิ่งทาง
เดี๋ยวไป ไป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 
นะ
เสียงเพลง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 
เป่ามาแล้วจะนิ่งเหี่ยวหนังงามนะหูตาเสียก็บอกคือดอกยังหน่อยนะบ่ได้สวยไว้หน้าโสภาดอกคือเก่าซื้อว่าเท่าแก่นี่บอกคือข้างดอกนุ่มสาว
เสียงเพลงเสียงเพลง เสียงเพลงเสียงเพลง
นะ ว่าตอนนั้นสาละแถมมาบ่ได้ย้อนเจ้าหัวลานจะแถมพรในหมู่เจ้าอยู่ในนี่กูสู่คน นะ นี่ละเนาะเพิ่นว่ายามเมื่อเกิดมาแล้วไอ้ครับผมดอกไม้แน่บาดว่ารถเด้อตัวเมียง ยังเสียไร ว่าเพิ่งพาแล้วละ สลาย
พี่น้อง โอ้โห คนตอนนี้ก็ เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง ทนเบิ่งเอาเด้อตาลายเด้อ
20 บาทจ้ะ บ่เอานี่บ่ 30ใจละ20 บาทบ่เสียเด้อค่ะ
เอา <laughs> มากับจานเกมเนาะพี่น้องมื้อนี้
เป็นร้อยหนึ่งพอดี อยู่ในกระป๋องไม่ได้
ข้างหน้านี่เป็นหม้องเข้าไปเวทีเนาะพี่น้อง อยู่ใน
10 บาท
ป่าไม้เลยพี่น้อง
แซ่บคือหยังนี่นะ20 บาท20 บาทจ้า แล้วหมดเลยนะคะ บัตรผ่านประตูก่อนนะคะ บัตรผ่านประตูอยู่ตรงนี้นะคะ
ฮะ
แลกอยู่บาท
บัตรละ100 บาทค่ะ
ไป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  ไปไปไป โอ้ ซื้อเอาซื้อเอาแท้ล่ะ
มาสิมันดู หมดขึ้น
จะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบนะลูกนะ ซื้อทีเดียวไปเลย
ไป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  ไปยัง
เดี๋ยวมึงจะหางอยู่ป่ะ
โหลดเพลงก่อน
ของน้ำหนักล้วนๆนะน้ำหนักอย่างเดียว ของเฮาแก่บวของเฮาเน้นของหารถไป อะไร20 บาทไม่ใช่ของ
แล้วพี่น้องบรรยากาศข้างในเนาะ เวทีกะ ใกล้สิแล้วแล้ว คนกะเข้ามา จับจองที่นั่งกันพอสมควรแล้วนะครับผมเนาะณขณะนี้ อีหลาน้อยเฮามาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง อีหลาน้อยเฮามาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวเวทีแล้วกันน่าจะได้ขึ้น check sound นะครับผมเนาะ ครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวอีสานฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเนาะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม